สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอาปุ๋ยหมักไปใส่ต้นไม้คร
เอาหมักค่ะ ปุ๋ยหัมักกับ
บ ผมใส่ไปหลายรอบแล้ว ต้นไม้งามมากเลยครับ
งามมากเลยค่ะ
เหรอชอบเหรอลูก
ใช่
ใช่
อืมอ่าโอเค อ่ะช่วยกันตักช่วยกันตัก
ลูกแมคโครเลย ตลบตลบเร็วๆไป
ปุ๋ยหมักอะไรอะลูก
ปุ๋ยหมัก กากาแฟ
กระบะ
กาแฟ
ครับ
ไม่เป็นตัก
ไปไหน
ใส่ต้นไม้ใส่ต้นไม้
ไป
ไปเด้อ
โอ้
ดึงลงเหรอลูก
ไม่พอค่อยมาเอาใหม่เนอะ
ใช่ สวัสดีโอ้ย
มาทำอะไรกันลูก
มาเอาปุ๋ยจากกาแฟใส่ต้นไม้ค่ะ
มา จากกาแฟ มาเจอใส่ต้นไม้
ครับต้นอะไรอ่ะ
ต้นมะเดื่อ
ต้นมะเดื่อครับ
โอ้โหทำไมมันตัวใหญ่จังอะมันสูงจัง
สองเดือนแล้วบวกมาสองเดือน
สองเดือนอ่ะแล้วฝั่งนี้ทำไมมันเตี้ยจัง
หนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
อื มมันไม่มันปลูกไว้พร้อมกันใช่ไหมครับ
อันนั้นที่หนึ่งเดือนลองลงมาอีกเพราะมัน
ใช่ครับ
อื
ต่ำกว่า
ม
ใช่แล้วก็สูงขึ้นแล้วก็สูง
อื
แล้วก็สูงขึ้น
ม แล้วได้กินมั้งยังไงเห็นมีผ้าสามสีผูกต้นไม้อะ
ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว
อร่อยไหมลูก
อร่อยอร่อย
โอ้โห
หนูก็เตะ
อ่ะอ่ะช่วยกันเลยป่ะ
เตะนี่วะวาย
เราใส่เยอะได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรครับ
ทำไมถึงไม่เป็นอะไรอะลูก
เยอะเยอะยิ่งดี ยิ่งดีเพราะปุ๋ยมันเยอะมันจะได้ เราจะได้ไม่ต้องมาทำบ่อยด้วยเพราะมันกินเพราะมันกินเยอะทีละเยอะๆแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวปุ๋ยมันก็หมด
เพราะว่ามัน
เดี๋ยวก่อนแม่อธิบายใหม่ หนูต้องใส่รอบๆ ไม่ใช่โคนต้นแบบนั้น นะฮะ แล้วก็ใส่อันเนี้ย ปุ๋ยปุ๋ยอันเนี้ยใส่เยอะได้ เพราะมันผ่านการหมักแล้ว มันเย็นแล้ว นะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยทั่วๆไปอะไอปุ๋ยที่เขาใส่กันนะปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย ใส่เยอะไม่ได้เลยนะ ร้อนเลยนะลูก ปุ๋ยอะ รู้เปล่า ใส่รอบๆลูก ใส่เยอะได้แต่ใส่รอบๆลูก ไป โอ้เตอร์
แต่ตอนนี้มั่งลูก โมเดลใส่รอบ โอ้ยใส่พี่ทำมกใส่พี่ทำไม ก็เลยข้างหนึ่ง
โห แล้วทำไมเราต้องเอาผ้ามาคลุมด้วยล่ะลูก
ผ้าไหนเหรอ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ๊ยผ้าเนี่ยเหรอ
ถุงอะอืม
เพราะว่าหนูไม่ทันนกเลย
<laughs> นกมันไวกว่าเหรอลูก
ใช่ นกมันเห็นก่อนที่มันสุกๆแล้วอ่ะ
อืม อืม
ต้นนี้ลูกเยอะมาก
เออ
ใบก็เยอะ
เออ แล้วแม่เห็นใบที่มันเป็นเหลืองๆอะมันคืออะไรลูก
ลาสนิมค่ะ
เป็นราสนิม
อ่ะแล้วเราทำยังไงอะลูก
ก็ไม่ได้ทำยังไงครับ
เราก็ไม่ได้ทำยังไงเดี๋ยว
มันก็ร่วงไปเองแล้วก็แตกใบใหม่มา
อืม
แล้ว เราก็แตกใบใหม่เพราะว่า
เนี่ยถ้าสมมติว่ามีคนมาซื้อกิ่งมะเดื่อเนี่ยหนูขายไหมครับ
ขาย ได้ตังค์เอาไปซื้อเจ็ตสกี
<laughs> จิตใจจดจ่ออยู่กับเจ็ตสกีอะเนาะ
ใช่ ก็ดีจ้ะ พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว
มือใหม่หัดปลูกมะเดื่อ งามอยู่นะ อะไรอะหนูเอาใบอะไรมาถือกัน
ไปมาเดือ
ไป ไปไว้ดิ
มันทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันเวลาจะหิวไง
มันเป็นลาแล้วนี่ไง
อ่ะแล้วเราทำยังไงล่ะลูก
แล้วก็ปล่อยมันร่วงไป
แล้วก็ฟังร่วงไป
แล้วมันก็แตกไปใหม่มา
อืม อื
มันก็แตกไปหนึ่ง
ม มันโดนอะไรลูกมันโดนอะไร
อันโดนฝนฝน
มันโดนฝนมันถึงเวลาสนิมใช่ไหม
หนูไม่มีโรงเรือน
ใช่
แล้วเราต้องทำยังไงดีอ่ะ
ต้องทำโรงเรือน
ไอ้ที่โรงเรือนแม่ต้องมาแล้วล่ะ
เดี๋ยวทำให้ไหม
เอาสิ
ต้องใช้สามทางด้วยนะ
ได้
ใช่ต้องใช้สามทางเพื่อทำให้มันแข็งแรง
แม่อยากได้เหล็กเลยแหละ ไม่ได้อยากได้ท่อเลยเอาโรงเรือนดีๆเลยได้ปะ
ได้
โอเคเราก็ไม่ต้องมานั่งห่อแล้วนะ พันธุ์อะไรอะลูก
ต้น พัน
พัน C D D
C D D
D M
อือหือ
C D D
โอเคใส่ปุ๋ยหมดยัง
บายผมใส่ต้นไม้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมขอตัวไปใส่ แบล็คเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่ก่อนนะครับ
อ๋อไปไปเติม
ไปเติมปุ๋ยด้วยครับนี่
แต่ปุ๋ย
ปุ๋ย
ปุ๋ยหมดถัง
ทั่วไปอะนะครับมันใส่
โอ้ปุ๋ยหมดถังเลย
ปุ๋ยทั่วไปอะใช่ไหม
อ่ะฮะ
มันใส่เยอะไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
มันร้อน
อือฮึ
ถ้ามันไม่ได้ผ่านการหมักแต่ปุ๋ยหนูมันหมักแล้ว
อ๋อหนูก็เลยใส่เยอะได้
ใช่
อืม ปุ๋ยหนูใส่ต้นไม้งามไหมแม่อยากรู้
งาม
งาม หนูก็หนูใส่หมดเลยงามมาก
อืม อืม
หนูใส่หมดเลย นะคะ
ใส่ประจำเลย
ดูนู่น ดูนู่น
อืม
นึกไม่ง่าย
เป็ดมาอีกแล้วใช่อ่าโอเคหนูจะขอตัวไปทำงานต่อใช่ไหมครับไปเอาปุ๋ยไปไปใส่ต้นอื่นบ้าง
โอเค ไม่ใส่
ถูกปะ
ถูก
ครับปุ๋ยหนูชื่อปุ๋ยอะไรนะ
ปุ๋ยหมักกับกาแฟ
ค่ะ กาแฟ
โอ้ขายไหมขายไหม
ไม่ขาย
โอ้ <laughs> อ่าโอเคบ๊ายบายครับ
ขาย
บ๊ายบาย โอเคบ๊ายบาย
โอ้ไม่มีใครมาบ๊ายบายแม่เลยอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายหนูกลับบ้านไปกินน้ำด้วย
ครับ
กลับบ้าน